เอาละครับแล้วก็ part นี้เนี่ยเดี๋ยวเราว่าเราจะไปทำภารกิจล่าสมบัติกันนะอันนี้ครับเป็นเทพธิดาที่หายไป เทพธิดาที่หายไปลงไปเกิดใหม่หรือเปล่าเอาเป็นว่ากวีชาวยาราคนหนึ่งทิ้งบทกวีของเขาไว้เกลื่อนกลาดตรงท่าจอดเรือพวกมันบอกใบ้ถึงความสัมพันธ์ของเขากับคนรักที่หายไป อืมเราชอบเผือกเรื่องชาวบ้านเขาด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะโดยเฉพาะเรื่องความรักขอไปเผือกหน่อย <laughs> มาครับแล้วก็นี่ผมได้ปืนพกมาแล้วด้วยก็คือ Desert Eagle นะครับไอเนี่ยผมบอกเลยว่ามันไม่สามารถหาได้จากการซื้อหรือว่าจากการทำ quest หลักนะมันหาได้จากการล่าสมบัตินี่แหละถ้าผมจะไม่ผิดนะใครที่อยากจะหาเนี่ย มันอยู่ตรงนี้ครับตรงนี้เลยตรงเนี้ยจะมี เอ่อเป็นเพชรอยู่นะเป็นรูปเพชรอยู่ซึ่งก็สามารถไปทำกันได้จะได้ปืน Desert Eagle มานะ มาถึงแล้วจุดเผือกเรื่องชาวบ้านเขานะซึ่งจะเป็นจุดหมายรักของบทกวีแต่ว่าให้เรามาค้นหาอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน เป็นไปได้ยังไงกูขับหอแล้วมันไม่ระเบิดเนี่ยปกติผมต้องกระโดดลงมาเลยแต่ว่าไม่ได้อะประเดี๋ยวมันอาจจะได้ใช้อีกประเดี๋ยว <laughs> quest เนี่ยอันนี้อ่านหน่อยโรซาเทพธิดาดวงใจของข้าได้หายตัวไป และนางได้เอากุญแจเปิดกล่องดวงใจของข้าไปด้วยโอ้พระผู้เป็นเจ้าโรซาเป็นเพียงคนเดียวที่สามารถพาข้าไปเจอแดนสวรรค์ได้ มีค่าตอบแทนจากกษัตริย์ให้ใครก็ตามที่สามารถบอกได้ว่าเธออยู่ที่ใดและตอนนี้ในฐานะที่ฉันเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านศิลปภาษาฉันควรต้องขอบอกอีกครั้งให้ชัดๆว่ากล่องดวงใจที่ฉันหมายถึงคือของมีค่าของฉันและกุญแจก็หมายถึงกุญแจจริงๆอ้าวเหมือนจะคมคายช่างหัวแม่งฉันจะไปบาร์ เป็นกวีผู้ได้รับรางวัลแห่งยารามึงเมาแล้วมา เขียนหรือเปล่าเนี่ย
Guess I should look for this Rosa.
ฉันคงต้องไปหาคนชื่อโรซ่านี่แหละอ๋ออยู่ในพื้นที่นี้นี่ว่า โรซ่าอะไรครับเป็นปุ๋ยแล้วหรือเปล่าเนี่ยที่นี่มันประเทศเมืองเถื่อนถ้าเธอไม่แน่จริงและยิงปืนไม่เป็นนะเธอไปเป็นปุ๋ยก้นทะเลแล้ว ฉันก็เกือบมาหลายรอบแต่ก็รอดมาได้ไหนวะ หามาในพื้นที่นี้ครับ เอ่ออัมโบรซิโอได้ซ่อนเบาะแสของอัญมณีในดวงใจเขาในบทกวี นี่หรือเปล่า บทกวีที่ตัดตอนมานะบทประพันธ์ที่สามร้อยแปดสิบแปดแหมความตื่นเต้นโดยอัมโบรซิโอเปโดเนี่ย เจ้าคือคลื่นที่มาปะทะกับข้าคือจังหวะเสียงฟ้าร้องของกาลเวลาเจ้าได้เข้ามาหาข้าและกระแทกใจข้าชนกับชายโครงนั่นเป็นเชี่ยอะไรครับมึงโดนรถชนเหรอข้ามองออกไปยังหน้าผาที่ยื่นออกมาที่ที่ไฟของเราลุกโชนและข้าสบายใจที่ได้รู้ว่าช่วงเวลานั้นของเราจะไม่มีที่สิ้นสุด อ๋อนี่ไงแม่งชัดเจนตรงหน้านี่เองมึงเห็นหน้าผาตรงนี้แล้วมันก็แต่งเลยนี่นะยังไม่ค่อยลึกซึ้งมากพอยัง easy อยู่ปริศนาได้ message ของพี่มีแค่นี้เหรอ ขอยากกว่านี้ได้เปล่าเฮ้ยแต่ก็ไม่แน่นะครับ แม่งเดี๋ยวมันมาตรงหินผาที่เสร็จแล้วแม่งก็มาแต่งอีก เย้ยกระโดดเฮ้ยเอ้ยนี่ไง มาอีกแล้วโน้ต ปลิวไปด้วยนะได้ไม่เสร็จไม่ไม่ครบฉันเจอโรซ่าของฉันแล้วดังสายเล่นภายใต้คลื่นนางมีทุกอย่างมีทุกอย่างใจข้าดวงชะตาข้าและวิญญาณของข้านางอยู่ที่นั่นอยู่ใกล้มากแต่ข้าดันว่ายน้ำไม่เป็นเยี่ยมครับมึงมาหักพวงมาลัยตายตรงนี้
Wait. Rosie is the name of this unwrecked boat?
โร ซ่าคือเรือของหมอนั่นงั้นเหรอ
Okay.
โอ เค
Wow, man. Just... Uh,
งั้นก็
wow.
แสดงว่าแม่งจมหรือเปล่า ไอ้กูไปงมสินะ อาจจะอยู่แถวๆนี้ครับหาในพื้นที่โอ้ จอร์ดบอกไม่เจอกันนานเลยนะ จอร์ดแม่งตามมาแล้วเออผมรู้สึกผมมีเสื้อนั้นอยู่ครับ เสื้อดำน้ำนะดำน้ำได้นานขึ้น แต่ว่าเออ ถ้าจำไม่ผิดยังไม่ได้ซื้อ มันก็แพงอยู่นะอืมแต่ว่าอาจจะอยู่ไม่ลึกก็ได้ ยิงแม่งก็ได้ไอ้ตัวนี้ <laughs> มึงต้องตายก่อนเอ้ย เออฟังลูกเบียร์กันด้วยแล้วก็ ดำน้ำหาสมบัติว้า โอ้ นั่นไงไม่ลึกเท่าไหร่เว้ย ได้อยู่ นี่ครับโรซ่ามัน แต่งซะกูนึกว่ามึงจะไปซี่ใครสุดท้ายแม่งแต่งถึงเรือ ดวงโอ้ย ชิบหายแล้วหยิบปืนมายิงไม่ได้เอ้ยนี่ก็เจอกล่องแล้ว โอ้เปิด เปิดล็อกต้องการกุญแจชิบ กึ่งตายตายกูตาย อ้า อ้า ไว้ก่อนไว้ไม่นะมันจะแดกตูดกูแล้ว ไอ้จอด มึงมีลูกหลานด้วยเนี่ย ไวขึ้นก่อนโอ้ย อ่า ขึ้นขึ้นไม่ได้โอ้เนินไม่สูงชิบหายแล้ว เออ ผมว่าต้องซื้อไอ้นั่นหน่อยชุดดำน้ำไปแหละนะเออถึงเราจะไม่ค่อยดำน้ำสักเท่าไหร่แต่ว่าเราจะซื้อเพื่อภารกิจมันอาจจะเป็นปืนอะไรเทพๆก็ได้นะครับคือตอนนี้เนี่ยปืนเนี่ยผมก็ได้มาก็เยอะอยู่นะได้มาสักเกือบครบซะส่วนใหญ่แล้วนะครับจากการค้นหาบ้างทำ quest บ้างบลาบลาบลาอะไรก็ว่าไปแต่ว่ามันจะมีของแบบแบบพิเศษเนี่ยก็คือจะเพิ่มความแรงแล้วก็ยิงได้โหดมากขึ้นเยอะเลยนะครับแต่ว่ามันจะหาได้จากพวกการล่าสมบัติอะนะเดี๋ยวกลับแคมป์ก่อนไปซื้อชุดก่อน <laughs> ซื้อชุดมาดำน้ำนี่แหละชุดมาดำน้ำไหนวะ Good to see you Danny มาแล้วครับ ผมมาเพื่อซื้อเสื้อดำน้ำ นี่ไงเพิ่มระยะการเวลาการกั้นหายใจอ่ะราคา หนึ่งพัน แล้วมี สี่พัน เหมซื้อไปเถอะนะอย่างงกเลย เป็นระดับสามนะครับมาละเสื้อดำน้ำ <laughs> กูซื้อมาเพื่อ quest นี้โดยเฉพาะ ขอให้คุ้มค่านะกับของที่อยู่ข้างในเนี่ยนี่แน่เสื้อดำน้ำโคตรกล่องโจรนี่มึงดำน้ำแน่เนี่ยพกยันกระสุนเนี่ย เออแต่ว่านักกวีมันจะเก็บปืนเอาไว้เหรอ นั่นน่ะสิ ชักหน้าเป็นห่วงแฮะ ถ้ามันไม่ได้เก็บปืนเอาไว้มันเก็บอะไรเอาไว้มันเก็บโน้ตเอาไว้นี่ <laughs> กูกูจะตามหาหลุมศพมึงเสร็จแล้วก็จะขุดศพมึงขึ้นมาแล้วก็เอามายิงต่อ เอาละแต่ที่แน่จัดการยิงบักจอดนี่ก่อน ตรงนู้นตรงนู้น เฮ้ยฉันไม่เชื่อมีแค่ตัวเดียว เปรี้ยเปรี้ย ไอ้นี่มันปลาธรรมดานี่ว่า ไม่ใช่แฮะ นี่มันฉลามเออ หมดเอาละ หมดแบบประปรายนะครับแต่ว่ายังเหลือเยอะ เอาละเดี๋ยวนะขึ้นก่อนค่อยดำน้ำตรงที่อยู่ตรงนี้ สูดใต้ปอด หากุญแจก่อนมันต้องอยู่แถวๆนี้แหละ กุญแจ ใช่ฮะเรือเก่าอย่างเลยเว้ย พี่จมมากี่ปีเนี่ยอุ้ยขึ้นก่อนขึ้นก่อนเชี่ยเชี่ย โอ้ โอ้ โอ้ตายตายตาย อะ ชุดดำน้ำก็ดำได้นานขึ้นแหละแต่ว่าก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ผมว่ามันต้องมีโน้ตอีกแน่ๆเลยเนี่ย กูกู กู อะ อะ โอ้ย ขออ่านอีกทีพอดีจับใจโอ้ยจับใจความไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะอีกสักรอบสิ และวิญญาณข้าที่อยู่ใกล้มาก แต่ดันว่ายน้ำไม่เป็นน่ะต้องไปอ่านฉบับแรกว่ะเออไอฉบับแรกมันจะบอกว่ากุญแจมันอยู่ไหน มีคนโดนจับอยู่แบบ ดีกับพี่เงือ พอช่วยมันนี่เราก็จะได้ปลดล็อกกล่องที่อยู่ในพื้นที่นี้นี่ไง สองกล่องลิเบอร์ตัด เอาเป็นว่าจดหมายมันอยู่ตรงไหนแล้วอะผมลืมมันเนี่ย ชิปหายแล้ว เอา กูช่วยมึงแล้วก็ห้าวอีก ตายเถอะถ้างั้นยิงให้เข้าไปครับส่วนกูหาหากุญแจกันเพราะมึงยิงกันเลยนะตามสบาย เอ๊ะตรงไหนแล้ววะครับ เอ้ยนี่ไงกุญแจ หยิบใช่เปล่ากุญแจของนี่ไง เออเจอแล้ว I believe เออ น้ำก็เทกหน้าคุณก่อนเออ แบบนึงนะพี่ <laughs> เอาไว้ผมขอเป็นที่เกาะได้เปล่าเผื่อมี จดมาเอ้ยต้องรีบๆเปิดเดี๋ยวก็ รีบเปิดรีบไป เปิดได้อะไรเนี่ย หน้ากากดาร์กเทค เอ๊ะ หน้ากากอะไรอ่ะไปนึงขึ้นก่อนแต่ว่าเท่ดีนะอู้กูตายตายกูตาย อ่า ไหนขอมาอ่านสรรพคุณหน่อยสิ ว่าให้อะไรพี่ตอนนี้ผมใส่หน้ากากอันนี้อยู่เนี่ยเนี่ยบักเคเนี่ยก็คือจะเพิ่มการป้องกันทั้งเป้าหมายเบาแล้วก็การระเบิดแล้วก็การเจาะเกราะนะครับเพิ่มสามอย่างแน่ใส่อันนึงนี่แบบ three in one อันนี้ที่เราเพิ่งได้มา ลดความเร็วกล้องวงจรปิดและตรวจจับ ของป้อมปืนอัตโนมัติของศัตรูโอ้โห หน้ากากแบบ อะไรเนี่ย เย้เจ๊ ยังกับคนโรคจิตที่เอาถุงน่องมาสวมหัว แล้วแม่งพ่นสีตรงตาด้วยนะมันก็มันก็ดีระดับหนึ่งครับแต่ว่า โดยส่วนตัวเนี่ยผมว่าใส่แบบเป็นเกราะกันตัวเองโดนยิงนี่จะดีกว่านะ
Hi.
นายนี่ยิงคนมาเยอะเลย
Be
นะ
Just be careful.
ไม่สนใจจะเล่น อะไรที่คลายเครียดหน่อยหรอ
The dominoes have been known to toss.
อะไรที่เครียดๆเราก็ขอพักเอาไว้บ้างครับต้องมาเล่นด้วย
I see doubt in your eyes.
โนบิโดนะซึ่งอันนี้เนี่ยการเล่นก็คือเรานะต้องทิ้งเลขที่เยอะเอ้ยต้องพูดว่าใครเหลือเลขน้อยที่สุดหรือว่า
Scared now.
เหลือศูนย์เลยเนี่ยก็คือจะเป็นผู้ชนะนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องทิ้งเลขที่มันเยอะๆที่อยู่ในมือเราอะนะ ต้องทิ้งเลขที่เยอะๆอันนี้หกอันนี้หนึ่งห้าหกเจ็ดอันนี้เจ็ด อันนี้เจ็ดอันนี้เยอะครับทิ้งไปก่อนคืออันไหนเยอะๆเนี่ยเราไม่ควรเก็บเอาไว้ครับเดี๋ยวมีโอกาสแพ้สูง เนี่ยยังมีถ้าเป็นเลือกทำไมต้องวางเกี้ยวกาด ใจเย็นๆสิเพ่ วางแบบนุ่มๆหน่อยเดี๋ยวโต๊ะแม่งพังดูดิเป็นรอยหมดแล้วโต๊ะนี่ก็วางกระแทกเอากระแทกเอา อันนี้เยอะอันนี้วางเลยอันนี้เยอะๆเท เอาไปซะ พี่เททิ้งดูมันวางดูมันวาง สงสารโต๊ะบ้างเออเออวางให้เหมือนอีเจนี่มั่งครับทำไมต้องวางเกี้ยวกาด อันนี้หกอันนี้ห้าสี่อันนี้เยอะ วางไปก่อนอ่ะ
Eat this.
กินนี่ซะ อีนี่มันเกี้ยวกาดครับ
Oh yeah.
มันเป็นอะไรเนี่ยเมียไม่ให้เอาอ่ะ ทำไมหงุดหงิดยังไงเนี่ยอันนี้ห้าสี่อันนี้หกเจ็ดแปดเก้าอันนี้เก้าอันนี้ก็เก้าเชียร์แล้วต้องเลือกเอาแต่ว่านะ อันนี้เรา เรามีถ้าเกิดเราวางนี้เนี่ยเราต้องมีสามไว้ด้วยเผื่อไว้ไม่มีแฮะอันนี้ อันนี้เราวางเนี่ยเราต้องเผื่อห้าซึ่งเรามีห้าอยู่อันนี้ save ตัวเองไว้ก่อน save ไว้ก่อน อ้าว มันวางฝั่งนู้นไปแล้ว เฮ้ยเรามีว่างอยู่ ว่างอันเยอะๆก็อันนี้แหละหกเยอะสุด ไป อื ม
I got nothing.
ฉันไม่เหลือแล้ว <laughs> ก็แสดงว่ามันไม่มีหกเพราะว่าในแต่ละฝั่งเนี่ยมันมีหกทั้งนั้นเลย ไอ้นี่มีครับ ชิปหนึ่งเหรอ อันนี้เยอะอันนี้วางเทเทไปเลย อ่ะ แต่ผมไม่มีสองกับสามนะถ้าใครลงสามอ๋อสามมีเอ้ยมีสาม
That felt good.
ฝั่งขวาสามนี่ได้อยู่ใบนี้พอดีด้วยเอ้ย เอาละเหลือแต่เลขน้อยๆโอกาสชนะเราสูงมาก
Can't go. Ah, I can't go.
ไม่มีข้าม
That felt good.
เฮ้ยเราก็ไม่มีว่ะข้าม แต่ว่าเลขผมเหลือน้อยนะ
I got nothing.
ผมว่ามีโอกาสชนะอันนี้ก็ข้าม
Go.
หมดไม่มี <laughs> กูได้ตักแล้วชน
I'll beat you next.
ไก่แม่งเหนื่อยกูเล่นแบบ easy ก็ได้
None of that game, mijito.
ได้ร้อยหนึ่งครับพอแล้ว พอก่อนนะเดี๋ยวค่อยมาเล่นใหม่อะ เป็นเชี่ยอะไรอ่ะดีใจแทนกูเหรอขอบคุณมากได้ร้อยหนึ่งนี่ <laughs> คนปลื้มโอ้นายสนใจที่จะชนไก่แบบความยากยากสุดไหมล่ะแบบนักปฏิวัตินะครับได้เงินห้าร้อยกับของด้วย แล้วก็จ่ายเงินสองร้อยห้าสิบเอาเลยครับผมแล้วก็นี่คือศึกชนไก่นะครับไก่ต่อยไก่ด้วยปีกลุนๆของเขานะครับกับ อี พี สอง ซึ่งเรามีน้องบุญโต้งเนี่ยถึงหกตัวด้วยกัน และแน่นอนครับบุญโต้งของเราก็คือตัวนี้นะครับเอลเดราโดนะครับแล้วก็มีลาเบสเตียนบลังกานะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวใหม่ซึ่งงอนของเขาเนี่ยจะเป็นสไตล์เกาหลีนะครับเป็นสไตล์โอป้าแต่ว่าคู่ต่อสู้ของเขาเนี่ยเป็นเผ่าชนป่านะครับซึ่งไก่ป่าเลยด้วยเพราะงั้นมีความป่าเถื่อนแบบ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราจะเอาพี่บุญโต้งเราเนี่ยไปสู้นะครับแต่ว่าจะได้สู้กับพี่โอป้าของเราแทนทั้งนั้นแอบ อย่างงั้นเพราะฉะนั้นจัดไปความยากแบบยากสุดซะด้วยศึกนี้เดือดแน่นอนเริ่มการทักทายกันก่อนนะฮะกับคู่ต่อสู้ทั้งสองเอามันจิกหัวกูด้วยไงกัดตามัน กัดตากูแหละ คราวนี้กูจะจิกขนมึงให้หลุดเป็นเส้นๆระวันไฟ ว้าวว้าวว้าย โอ้ยมันเห็นบัตรก่อนเปิดก่อนได้เปรียบ ได้ยังไงกัน ได้ยังไงกันเราแค่แย็บมันเลยไม่เจ็บมากมันเลยไม่เจ็บมากมันเลยไม่เจ็บมากโอ้ยเต็มตีน เต็มตีนพี่เหรอเอ้ยโอ้ยเชี่ย โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันจับทางผมได้ทุกทางเลยโอ้ย เริ่มไม่ไหวแล้วโอ้ยถ้าไม่ตาย อ้าวใช้ไม่ทันผมน็อกดาวน์ซะก่อนเชี่ย โคตรโหด เอาละผมขอแก้มือ ไฟ ขอแบบ to be continue โอ้ย ไม่มึงมึงเฟี้ยวจังวะเนี่ย โอ้ยหลบ ไม่พ้นด้วยนะครับ ไม่พ้นนะครับ เน่เน่เน่เอ้ย เอ้ยกูจุกกูจุกมึงเล่นอะไรเนี่ยมึงเล่นละครมึงลำมวยจีนเหรอ เปิดก่อนกูไม่มึงใช้ด่าหรอก วับ ว้า อุ้ยมันมี takedown มันมี takedown ทีหลังลอยหลังด้วยลอยหลังพี่เหรอฮะลอยหลังเหรอฮะเอ้ยมึงจะง้างเหรอมึงจะง้างเหรอเสมอภาคกันหน่อยคราวนี้ลาวสุดท้ายมาอีดอกกูทำเป็นลาวตากผ้า ฮึบเฮ้ยโอ้ยเชี่ย โอ้มันหลบมันหลบกูก็หลบกูก็หลบพร้อมแจกตีได้ด้วย แล้วก็เฮดบัตโอ้ย เอ้ยเอ้ยมึงเอ้ยแต่ว่ามันจะได้เปิดถ้าไม่ตายแล้วเพราะงั้นผมต้องหาวิธีหลบของมันให้ดีๆตีมันแรงมากเอาแหละ เอ้ยมันจุกหลบกูหลบด้วยเตะยอดหน้าไปอันนี้ต้องระวังต้องระวังเดี๋ยวมันใช้ท่าเดี๋ยวมันใช้ท่าเดี๋ยวมันใช้ท่ากูกระโดดหลบก่อนกูนกกูกระโดดเป็นนกเอ้ยอุ้ยโอ้ยจ๊ะจ๊ะจ๊ะ ไม่เคยมีจุกมีจุกมีจุกเฮ้ยวายหลบทันทันว้าวว้าว ว้าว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  อ้าวเอ้ยเชี่ยเชี่ย มึงเอ้ย มึงเอ้ยเหยียบแม่งเลยกระทืบ เฮ้ยอ้า เออ มัน takedown ผมก่อน ฉันไม่ยอมหรอกไอโอป้าเย้กูชนะไก่พี่บุญโต้งได้กูจะรอบยิงเลยดีไหมเนี่ยต่อสู้อีกครั้งพี่บุญโต้งของเรานะแบบโอ๊ยเจ็บเราต้องเอาคืนแต่ว่าเราขอเปลี่ยนตัวผู้เล่นนะเป็นอาเซโร่นะครับซึ่ง ผมจะต้องเอาศักดิ์ศรีของพี่บุญโต้งกลับคืนมาให้ได้ มา อีกสักรอบจะเป็นไรไปเริ่มจากการทักทายกันก่อนมึงทำพี่บุญโต้งกูเหรอฮะโอ๊ยมึงทำกูด้วย ได้เดี๋ยวเจอ มาครับศึกล้างมือให้กับพี่บุญโต้งตอนนี้เราศูนย์หนึ่งอยู่เพราะฉะนั้นเริ่มจากการเฮดบัตทักทาย เป็นมารยาทพอเป็นพิธีแม่งจุกลบแม่งเอ้ยเฮดบัตซึ่งกันและกันซึ่งผมก็โดนมาแล้วโอ้ยโดนด้วยโดนด้วยฮึบลบโอ้ยโขกโขกแม่ง ซึ่งการโขกนี่จะเบามากเพราะงั้นผมไม่ค่อยอยากโขกเท่าไหร่นะครับเตะยอดหน้ามันดีกว่าอีดอกเป็นไงหน้าสั่นนี่เนี่ยมึงง้างเหรอฮะลบลบเตะแม่งเลย จ้องหน้ากันก่อนครับมันจะกินเลือดกินเนื้อทำพี่บุญโต้งกูเหรอฮะฮะ จ้องหน้าเหมือนเหมือนจะฆ่าเฮ้ยเชี่ยถ้าไม่ตาย มันรีชาร์จได้แล้ว มันน่าจะเก็บไว้ใช้ตอนเลือดผมเหลือน้อยๆแน่ๆผมโอ้ยซึ่งกูใช้ก่อนเลยเออ อ้า โอ้ยมันเร็วกว่า มันพลิกแพลงได้เทพกว่าเฮ้ยไม่เป็นไร ผมมีโอกาสแก้ตัวครั้งที่สองซึ่งแน่นอนกูจะกินมึงนี่ได้โอ้ยโอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยสลับตีนกันแลกตีนกันแลกตีนกันน้อง แลกตีนกันเฮ้ยเฮ้ยอะจ๊ะจ๊ะจ๊ะว้าวจ๊ะจ๊ะแลกตีนแลกตีนเฮ้ยหลบหลบ เอ้ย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 อะจ๊ะจ๊ะจ๊ะเอ้ยชิบหายแล้ว อะจ๊ะจ๊ะจ๊ะอะจ๊ะจ๊ะจ๊ะว้าวจ๊ะจ๊ะว้าวว้าวว้าวมึงเต้นระบำเลยฮะหรือมึงเต้นเต่างอยฮะเต้น ช้าอะไรอย่างงี้ เฮ้ยมือขึ้นแล้วเว้ยแคนตีนอย่างคันแน่ตอนเนี้ย โอ้มันจะสามารถใช้ท่าไม่ตายได้เพราะงั้นรอบสุดท้ายต้องระวัง รอบนี้ต้องระวังโอ้ย เฮ้ย เฮ้ยใช้ก่อนแล้วเหรอแกหมดท่าไม่ตายแล้ว ถ้าไม่ตายมึงหมดแล้ว ถ้าไม่ตายมึงหมดแล้วถ้าไม่ตายมึงหมดแล้วคราวนี้แหละกูได้ใช้เมื่อไหร่มึงได้เจ็บตัวแน่เฮ้ยพี่บุญโต้งกูจะต้องมีศักดิ์ศรีกลับคืนมา เฮ้ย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  เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันได้ใช้อีกรอบหนึ่งขี้โกงนี่แน่ไม่ต้องใช้หรอกพี่บุญโต้ง กูเคลียร์ให้มันแล้วด้วยนี่แน่เคลียร์กลบ เป็นไง อีดอกแก้แค้นคืนได้แล้วแต่ว่ายังหนึ่งหนึ่งว่ะตอนนี้ก็เท่ากันแล้วมันหนึ่งหนึ่งเอาละพี่บุญโต้งทำการรักษาตัวเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นมาต่อเลย to be continue พี่เราให้พี่บุญโต้งตัวน้องแก้แค้นไปแล้วและคราวนี้โอ้ยคราวนี้พี่บุญโต้งจะต้องแก้มือให้ที่แท้จริงด้วยตัวเอง เริ่มจากการ เฮดบัตโอ้ยมันแจกตีอีกแล้ว เออจ๊ะจ๊ะจ๊ะอะจ๊ะปะ อะจ๊ะ อ้าวว้าวว้าว ว้าว อะจ๊ะจ๊ะจ๊ะ เอ้ยกระโดดเตะไม่ก็พอเอ้ยเอ้ย ตีแน่ headbutt ต้องเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์สวนหลบซ้ายมันมีท่าไม่ตายกระโดดหลบอันแน่ใช้ท่าไม่ทัน headbutt หลบเนี่ย หลบไม่ทันตีมันไวมากไอ้นี่มันฉับไวไอ้บุญโต้งเฮ้ยหลบอ้อยเฮ้ยท่าไม่ตายไม่ถึงไอ้เหี้ยขาสั้นเฮ้ยขาสั้นก็เตะมึงนี่แหละธรรมดาเฮ้ย เป็นไงล่ะบุญโต้งเฮ้ย ถึงกับยืดอกอ่ะบอกเลยเป็นไงอีดากเจ็บสิเจ็บ เพราะมันจะได้ใช้ท่าไม่ตายแล้วเพราะฉะนั้นเราต้องรีบเผด็จศึกโอ้ย ทำไมเปิดก่อนผมจะได้ตีนมันก่อนตลอดเลยเนี่ยเฮ้เฮ้ถอยก่อนตั้งหลักตั้งหลักมันง้างเราเตะเราถอยมันใช้ท่าไม่ตายไม่โดนอีเวนว้าวหลบจุกกระโดดเตะยอดแน่แจกตีนมันขวิดต่อยต่อยโจหลบหลบ มึงเอ้ยมึงเอ้ยเฮ้ยเฮ้ย headbutt มันต่อยสวนเราหลบแต่แจกตีนมันหลบแล้วก็แจกตีนไปอีกทีหนึ่งหลบแล้วก็แจกตีนมันมันใช้ท่าไม่ตายกระโดดหลบก่อนเฮ้ยมันมันได้ท่าไวยังวะฮะมึงขี้โกงเหรอ headbutt มันใช้ท่าไม่ตายหลบเอ้ยกูใช้เลยตาย แก้แค้นเรียบร้อยตายเป็นไงละมึงดีเด็กกูเขี่ยขี้หมาแห้งกบใส่หน้าแม่งเลย เป็นไงล่ะบุญโต้ง คราวนี้เราก็สองหนึ่งกับมันแล้วอ่ะได้ตังค์มาพันหนึ่งเลยอ่ะแล้วก็เหมือนเราจะได้คอลเลกชันมาใหม่นะครับขอไปใส่ดูหน่อยสิ เป็นที่แต่งปืนจากการชนะไก่ได้นะครับโคตรปลื้ม อันไหนว่าที่ได้จากการชนะรางวัลแข่งไก่นี่ไงครับนวมชกมวยจงเป็นแชมป์ตลอดกาลนี่ <laughs> ฉันจะเอาความภาคภูมิใจนี้ไปตะลุยกับไอ้พวกแก๊งศัตรูเองกูจะไปอวดนี่บอกว่าผมชนะแข่งชนไก่ได้ <laughs> แล้วได้ตัวแต่งมาเป็นไงครับอ๋อ โอเคก็สำหรับเกม Far Cry นะครับ part นี้เนี่ยก็ขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะ